สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เรามากับแมพ Anime Defender ผมจะมารีวิวตัว unit ใหม่นะครับ ก็คือ Bear King ที่เพิ่งเข้ามาในอัปเดตหนึ่ง ซึ่งตัวของ Bear King นะครับจะไม่สามารถเปิดได้จากตู้ทั่วไปนะครับ นั้นก็จะหมดปัญหากับการที่เพชรหมดเวลาเปิดตู้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเพชรหมดเนี่ยเราก็ไม่ต้องเป็นห่วงไปครับ เพราะว่าร้าน EEEE store บริการจำหน่ายเพชรและ trade reroll แมพ Anime Defender เคยไหมสุ่มตัวละครจนเพชรหมด เรามีขาย สุ่ม trade reroll จนหมด เรามีขาย และจำหน่ายไก่เพชรและไก่ mythic ลิงก์อยู่ใต้ description ครับ ตัวของ Bear King นะครับเป็น unit ที่พิเศษนะครับไม่สามารถเปิดได้จากในตู้นะครับ วิธีการที่เราจะได้ตัวของ Bear King ก็คือ เราต้องเอาแร่จาก raid นะครับมาแลกเท่านั้น วิธีการได้แร่เนี่ยครับก็คือการลง raid นะครับ พอเราสร้างห้องเนี่ยใช้ สามพัน ทองในการสร้างนะครับ มันก็จะมีบอกนะครับว่าเราจะได้แร่ทั้งหมด สามสิบ นะครับ แต่ว่ามันไม่ได้ได้แค่ สามสิบ นะ บางทีมันก็ได้ สามสิบห้า สี่สิบ สี่สิบห้า มากสุดก็ ห้าสิบ เลยครับ พอเรามีแร่ประมาณ สองพัน นะครับ เราก็มาดูที่ shop ได้ครับ แต่ว่ามันไม่ได้ขายที่ สองพัน นะครับ ในการเปิด raid เนี่ย ร้านค้าจะมีการสุ่มลดราคาด้วยครับ บางครั้งหมีอาจจะลงไปถึง หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ ก็อย่าซื้อตอน สองพัน เลยครับ รอมาลดราคาดีกว่า ราคาที่น่าซื้อก็ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันหกร้อย นะครับ ประมาณนี้ก็ซื้อได้เลยครับ เก็บแร่ที่เหลือไปแลกของดีกว่าครับ ตัวของที่โวก็เช่นกันครับ ขายอยู่ข้างๆ ไม่สามารถ craft ได้ครับ ก็มีสุ่มลดราคาเหมือนกัน ก็ให้ซื้อตอนราคาถูกๆ ตัว Bear King ของผมเนี่ย stat อยู่ที่ S A บวกแล้วก็ B บวกนะครับ ถือว่ากลางๆเลย มี S ที่เป็น damage หลักถือว่าดีนะครับ เราไปดูใน map กันเลยดีกว่า ตัวของ Bear King นะครับจะใช้ค่าวางทั้งหมด เก้าร้อยห้าสิบ นะครับ เท่ากับตัวของนัตสึเลย การโจมตีของ Bear King นะครับจะไม่ติดสถานะอะไรนะครับ เมื่อวางไปเนี่ยจะตีเป็นเส้นตรงนะครับ คล้ายกับตัว slow แต่ว่าเท่าที่ดูเนี่ยเห็นไหมระยะมันจะกว้างกว่านะครับ กว้างกว่าพวกตัวคุซันหรือว่าคาตาคุริที่ตีเป็นเส้นตรงแบบยาวๆครับ อันนี้จะตีเป็นเส้นตรงนะครับ แต่ว่าจะตีสั้นนะครับ แต่ว่าจะกว้างครับ ถ้าโจมตีเมื่อวางเนี่ยครับจะเป็นการข่วนศัตรูนะครับ การที่มันเป็นทรงโจมตีแบบนี้มันทำให้แบบว่าศัตรูที่อยู่แบบข้างๆครับแบบไม่ได้มาจากเส้นตรงเนี่ยก็โดน damage ด้วยเช่นกัน ตัวของ Bear King นะครับจะวางได้ทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ ซึ่ง damage เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเบาเลยเมื่อเทียบกับตัว mythic ตัวอื่นๆ เพราะงั้นเวลาผมใช้มันเนี่ยครับผมจะวางให้ครบ สี่ ตัว แล้วก็ค่อยๆ อัพให้มันเฉลี่ยเฉลี่ยกันนะครับ ไม่ให้ตัวไหนตัวหนึ่ง damage นำไปนะครับ เพราะว่าถึงอัพไปราคาแพงเนี่ย damage มันจะขึ้นออกมาไม่เยอะมากนะครับ damage ต่อเวลเนี่ยค่อนข้างที่จะขึ้นน้อยเลย อัปเกรดไปเลเวลสองนะครับใช้ พันสี่ร้อยห้าสิบ นะครับ ถ้าการโจมตียังไม่เปลี่ยนครับ ใช้อีก สองพันห้าร้อย ครับ เป็นอัพเลเวลสามครับ การโจมตีเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นตี Full Aoe นะครับ ถึงแม้ว่า damage ของ Bear King จะน้อยนะครับ แต่ก็มีในส่วนของ cooldown ที่โจมตีเร็วมากๆเลยครับ ที่จะมาทดแทนในส่วนของ damage ที่หายไป การตี Full Aoe นะครับศัตรูทั้งหมดนะครับที่อยู่ในวงเนี่ยครับจะถูกโจมตีหมดเลยครับ ไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนของวงก็ตาม เวลาผมเล่นเนี่ยผมก็จะอัพตัวของ Bear King เนี่ยทั้ง สี่ ตัวเนี่ยให้อยู่ที่ท่า Full Aoe อันนี้นะครับ มันก็จะคอยเคลียร์มอนได้ดีเลย จากนั้นผมก็เอาเงินที่เหลือนะครับไปอัพตัวฟาร์มเงินนะครับทำให้มีเงินพอที่จะอัพไอ้พวกตัว damage เนี่ยให้ขึ้นไปเพื่อสูงๆได้เร็วๆครับ อัปเกรดเลเวลสี่ครับจะยังไม่เปลี่ยนท่าการโจมตีครับใช้ทั้งหมด สามพันหนึ่งร้อย อัปเกรดห้าครับใช้ สามพันแปดร้อยห้าสิบ ครับจะเปลี่ยนท่าการโจมตีครับเป็นแบบ Circle เอ โอ อี ครับจะไม่ตีเป็น Full เอ โอ อี แล้วแต่ว่า damage hit เนี่ยจะเยอะมากขึ้นแล้วก็ตีวงได้ไกลขึ้นครับแถม cooldown ยังเร็วอีกด้วย อัปเกรดเลเวลหกใช้ สี่พันสี่ร้อยห้าสิบ ในการอัปเกรดครับยังไม่เปลี่ยนท่าครับอัปเกรดเลเวลเจ็ดครับใช้ค่าอัพทั้งหมด ห้าพันห้าร้อย นะครับการโจมตีจะถูกเปลี่ยนเป็นลายนะครับเหมือนตอนเลเวลหนึ่งแต่ว่าระยะการโจมตีเนี่ยจะไกลกว่าเลเวลหนึ่งเยอะเลยครับ อัปเกรดเลเวลแปดนะครับถ้าการโจมตียังไม่เปลี่ยนนะครับใช้ค่าอัพ หกพันสองร้อยห้าสิบ การโจมตีจะเพิ่ม damage นะครับลด cooldown แล้วก็เพิ่มระยะครับ อัปเกรดเลเวลเก้าครับใช้ค่าอัพทั้งหมด เจ็ดพันสามร้อย นะครับการโจมตีจะถูกเปลี่ยนเป็น Full เอ โอ อี นะครับ ซึ่งเมื่อเทียบกับตัว mythic ตัวอื่นเนี่ย damage ถือว่าเบามากๆเลยครับเหมือนที่ผมบอกไปตอนแรกเลเวลเก้าและยังตีไม่ถึงหมื่นเลยอันนี้เป็น damage S ด้วยนะครับเป็น damage max สุดของ stat และ อยู่ประมาณ เก้าพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ครับ ถือว่าเบามากๆครับ แต่ว่าตัวของผู้พัฒนาเนี่ยได้ลงบอกไปแล้วนะครับว่าใน patch หน้านะครับจะทำการ buff ตัวของ Bear King นะครับเราก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าเขาจะ buff damage เพิ่มขึ้นมาขนาดไหนนะครับซึ่งตอนนี้ผมว่า damage อ่ะมัน ค่อนข้างที่จะเบามากๆเลยครับเมื่อเทียบกับตัว mythic อื่นๆถึงว่าจะตีเร็วก็เถอะแต่ว่ายังไงก็ตามครับ damage ควรจะเยอะกว่านี้ อัปเกรดเลเวลสิบนะครับใช้ค่าอัพ แปดพันสองร้อย นะครับ ถ้าเรายังไม่ได้ evo ตัวละครเนี่ยท่านี้จะเป็นการโจมตีสุดท้ายที่เราจะได้ใช้นะครับแต่ถ้าเรา evo เนี่ยมันก็จะปลดล็อกเลเวลสิบเอ็ดนะครับที่ให้ท่าการโจมตีใหม่เข้ามาก็คือเป็นการอัปเกรดการตี Full เอ โอ อี ไปอีกขั้นหนึ่งนะครับใช้ค่าทั้งหมด เก้าพัน นะครับตัว Bear King นะครับจะสร้างพายุสีม่วงขนาดใหญ่นะครับใหญ่มากๆเดี๋ยวผมจะเดินมาอยู่ตรงนี้ของ map นะครับ ยังเห็นเอฟเฟกต์อยู่เลยก็ถือว่าเป็นการโจมตีที่กว้างมากๆครับเมื่อดูจากวงเนี่ย เกือบชิดกับตัวของจุดเกิดมอนเลยถ้าผมอัพอีกขั้นหนึ่งน่าจะชิดเลยนะครับ ตอนนี้อัปเกรดเต็มแล้วการโจมตี หนึ่งหมื่นสี่พันสิบเอ็ด นะครับ เรามาพูดถึงเรื่อง stat กันดีกว่า damage เนี่ยผม stat S เลยนะแต่ว่ามันก็ตีได้แค่ หนึ่งหมื่นสี่พัน เมื่อเทียบกับตัวของคีนอนที่ผมหยิบมาด้วยเนี่ยยังไม่ evo ก็ตีมากกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน อยู่แล้ว ระยะถือว่าโอเคเลยครับ ขนาดระยะผมเป็นแค่ B บวกก็ตีได้ไกลมากๆอยู่แล้ว cooldown ก็ cooldown น้อยอย่างที่บอกเลยครับตีแค่หกวินะครับถ้าผมไม่มี buff ลด cooldown ก็คงตีประมาณ หกจุดห้า นะครับถึงเจ็ดวินะครับก็ยังถือว่าเร็วอยู่ดีนะครับ ยิ่งเทียบกับตัว Full เอ โอ อี ที่มีในเกมนี้ คงมีประมาณนี้นะครับสำหรับตัวของ Bear King เดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นตารางอัปเกรดให้ดูนะครับว่า แต่ละอัปเกรดนะครับใช้ค่าอัพเท่าไหร่แล้วก็ท่าการโจมตีตอนเลเวลนั้นเป็นท่าอะไรนะครับเพื่อนๆก็สามารถมาดูได้แล้วก็จะรวมยอดทั้งหมดนะครับว่าต้องใช้เงินทั้งหมดเท่าไหร่นะครับในการอัพให้เป็นขั้นสุดท้ายครับ ต่อมานะครับหลังจากผมลองเล่นตัว Bear King มาสักพักหนึ่งแล้วผมจะแนะนำนะครับว่าเหมาะกับ buff ตัวไหนนะครับ ผมจะแนะนำในส่วนของ buff ที่ออกเปอร์เซ็นต์ง่ายๆก่อนนะครับ อย่างเช่น Critical สาม ครับ Critical สาม ถือว่าค่อนข้างโอเคเลย ส่วนของ Bear King นะครับ เป็นการโจมตี Full Aoe อยู่แล้ว แล้วก็ตีหลายฮิตเนี่ย การที่มี Critical เนี่ยทำให้โจมตีมอนเนี่ยโอกาสติดคีเยอะมากครับ หลายตัวบางทีพอตีหลายตัวเนี่ยโอกาสติดคีที่เดียวคือเยอะมากครับ ถ้าได้ buff damage ก็ถือว่าโอเคเลย เดี๋ยวมาดู buff ในส่วนที่เปอร์เซ็นต์ออกยากๆหน่อยครับมูไอนะครับเพิ่มระยะนะครับ ผมว่าระยะมันไกลอยู่แล้ว ถ้าเพิ่มไปมากกว่านี้มันคงแบบไม่ได้ใช้ช่วยอะไรมากนะครับ ไม่ได้ทัชใช้ไม่ได้อยู่แล้วครับ ตัวของโซนิกเนี่ย cooldown มันเร็วอยู่แล้ว ถึงมันจะลดไปเนี่ยมันก็ลดไม่กี่ ศูนย์จุดวินะครับ ถือว่าไม่คุ้มนะครับ Precision นะครับ Precision ถือว่าโอเคเลย มันได้ทั้งเพิ่ม damage crit dam แล้วก็เพิ่มโอกาสติดคริใช้แล้วคุ้มมากครับ หรือว่าจะเป็น buff Requiem ก็ดีเหมือนกันครับ buff Requiem นั้นเพิ่มทั้ง damage ระยะแล้วก็ลด cooldown ให้นะครับสำหรับหมีที่วางได้ สี่ ตัวอยู่แล้วเนี่ยใช้นี้ถือว่าคุ้มมากครับ แล้วก็ buff Almighty นะครับ buff ที่โหดที่สุดนะครับ ยังไงใช้ buff นี้ยังไงตัวมันก็เก่งอยู่แล้วครับ แต่ว่าหมีในตอนนี้ damage มันค่อนข้างเบาครับ ถ้าเราเอา buff Almighty หมีเนี่ยไปเทียบกับตัวอื่นเนี่ย damage มันจะเบากว่าเยอะเลยครับ เพราะว่าตัวคูณ damage อะมันสตาร์ทแค่หมื่นสี่เอง คูณ สองร้อยแปดสิบ ไปยังไงก็ได้น้อยกว่าอยู่ดีครับ ก็จะแพ้ในส่วนของพวกกราฟพวกฟรีเลนนะครับ ที่ตี Full Aoe เก่งๆนะครับ คงเป็นประมาณนี้ครับสำหรับ buff สำหรับตัวของ Bear King นะครับคงมีประมาณนี้แหละครับ มันในตอนนี้มัน damage ค่อนข้างเบาอะครับ เราคงต้องมารอลุ้นกันนะครับว่าใน patch หน้าเนี่ยเขาจะ buff damage เพิ่มให้หรือเปล่าครับ มันอาจจะเก่งขึ้นมากกว่านี้ ถ้าใครที่มีทองแล้วก็ว่างลง raid นะครับ ผมว่าลงไว้เถอะครับ เก็บตัวนี้ไว้ เรายังไม่แน่ใจครับว่าตัว raid เนี่ยมันจะออกตอนไหนนะครับ หรือว่ามันจะอยู่ถาวร แต่ว่ามีไว้ก่อนก็ถือว่าดีกว่าเหมือนกันครับสำหรับคลิปนี้คงมีประมาณนี้ครับ ขอบคุณที่รับชมครับ บ๊ายบายครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ